สวัสดีครับทุกคนผมปายครับ ต่อกันเลยดีกว่ามา คลิปนี้เรามาเล่นโหมด rank ของ Vanguard กัน ถ้าเป็นภาพของ Black Ops ก็จะเป็น Replay ตั้งแต่มี rank mode มาเนี่ยผมยังไม่เคยได้เข้าไปเล่นเลยนะเว้ย รอมาถ่ายคลิปนี่แหละดู career reward ซิ ก็คล้ายๆกับของโควอเนาะหรือไม่ก็คล้ายกับ rank ภาคมันก่อน rank ถึงตามที่มันบอกก็ได้พวก calling card แล้วก็พวก emblem เนาะอันนี้ skill division คือ skill division ของภาคเนี่ยมันจะมีเยอะกว่าภาคก่อนๆอย่าง Black Ops 4 กับ Cold War เนี่ยมันจะมีแค่5 Division ใช่ป่ะแต่ของ Vanguard อ่ะมันมีตั้ง8 Division เลยเว้ย <laughs> อย่างเยอะแล้วก็ Reward Reward อันนี้มันมีตามซีซั่นด้วยเนาะใครที่ไม่เล่นของซีซั่น2ก็อดไปแล้วก็ How to play ไหนดูซิ Restricted item โอเคมันต้องมีอยู่แล้วแหละพวกแบนอาวุธอะไรพวกเนี้ยพวกของแต่งปืนอะไรพวกนี้โหมด rank มันแต่งได้หมดเลยไม่ต้องเก็บเวลนะแล้วก็โหมด rank friendly fire ได้ด้วยเพราะฉะนั้นยิงอะไรก็ระวังด้วยส่วนถ้าออกกลางเกมแน่นอนมันมีบทลงโทษอยู่แล้วมันก็จะหัก point แต้มที่เราสะสมมาไหน อาวุธลืม อาวุธมันเลือกอะไรได้บ้างวะของ Submachine Gun oh my god ภาคนี้มันแบนอาวุธใหม่เลยเว้ย โอ้พิพิชาโดนแบนด้วยโอ้โห ตาย Assault Rifle มีอะไรโดนแบนครับโอ้โห โวกโดนแบน จบกันเลยคือเอาง่ายๆอ่ะปืนใน CDL อ่ะมันสามารถใช้ได้แค่ปืนที่มันมีตั้งแต่ต้นเกมเว้ยก็คือพวกปืนพวกซีซั่น1ขึ้นไปอ่ะใช้ไม่ได้หรือไม่ก็ปืนที่มันมาตั้งแต่ต้นเกมบางปืนก็อาจจะโดนแบนได้เหมือนกันนะอย่างโวกเนี่ยโวกมันก็มาตั้งแต่ต้นเกมนะโดน Submachine Gun ก็พิพิชานี่ก็ต้นเกมโดน shotgun นี่โดนอยู่แล้ว light machine gun โดน marksman โดน snipe ไม่โดนแล้วก็ melee combat shield <laughs> คือนึกสภาพเด็กเล่นหมด rank แล้วแบบมีโล่ใส่ข้างหลังอ่ะ <laughs> ตัวกันกระสุนชั้นดีเดี๋ยวขอแต่งปืนไว้ลง rank แป๊บนึงขอเวลาโอเคแต่งปืนซะแล้วคือที่ผมไปดูมาเนี่ยปืนใน CDL ที่เขานิยมใช้กันมันก็จะมี MP40 แล้วก็ Automaton ส่วนของแต่งปืนเนี่ย magazine ไม่สามารถแต่งได้เลยแต่พวกที่เหลือเนี่ยมันก็มีบางอย่างที่มันแต่งได้บ้างแต่งไม่ได้บ้างบางปืนบาเรลอาจจะมีเพิ่ม fire rate ด้วยหรือไม่ก็บางปืนอาจจะมีบาเรลเพิ่ม damage ด้วยเหมือนกันส่วนระเบิดเนี่ยมันบังคับใช้2อย่างนี้อย่างเดียวเลยก็คือระเบิดปกติกับ stun นะอย่างอื่นไม่สามารถใช้ได้เลยพวก Semtex Gammon Bomb แล้วอะไรพวกนี้ใช้ไม่ได้ Tactical ก็ใช้ได้แค่ stun อย่างเดียว smoke ใช้ไม่ได้ oh my god Killstreak นี่ก็มันก็บังคับให้เลือก glide bomb กับ strafe run เนาะ field upgrade หลังจากที่มันเพิ่มไอ้ trophy system มามันก็ให้ใช้ trophy system ได้แต่ก่อนมันมีแค่ไอ้ supply box กับ Dead Silence ไงโอ้มาแมตช์แรก ตื่นเต้นตื่นเต้น อุ้ยเจอห้องแล้วว่ะโอ้แล้วดู rank เขาดิโอ้โห rank หลักสิบกันทั้งนั้นอ่ะโอ้สูงสุดนี่ก็21อ่ะไปเจอโซนไหนวะเนี่ยต้องดู ping ต้องดู ping map Blockade Hardpoint ด้วย อ่ะลองเอา1928ไปก่อนแล้วกันนะคือผมไม่รู้ map อะไรเลยนุ้ย เล่นตามที่เท่าเล่นได้ นี่อะไรวะ เฮ้ย อุ้ยได้ อุ้ย double kill โอ้โหเปิด rank มา double kill สวยสวยสวย แน่นอนว่าโหมด rank อ่ะเวลาตายมันมีในนับเวลาถอยหลัง respawn ด้วย
わあ、どっから来たこいつ。
โอ้โห โอเคเราอยู่ใน point อยู่ บนบ้านบนบ้านบนบ้าน อู้ contest โอ้โหหลังเข้า อู้อู้ triple kill อู้ อู้ โอ้โห ไป P4 P4 โอ้ P4 อยู่ตรงนู้น โอ้ ตัวหนึ่งตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งถึงนี่นี่เอ้าโอ้โหไหนลองใช้บ้างที่ MP40 เนี่ย โอ้ โอ้ย trophy อยู่นี่โอ้โหโอเคกลับมา P1 แล้วอันนี้คือ P1 ใช่ไหมเนี่ย เอ้าโอ้โหมันนอนอยู่โอ้โหแอบอยู่ข้างประตูไม่เห็น โอ้โหหลังเข้าอีก โอ้แพ้ มาเกมแรก warm ไปก่อน warm rank warm rank นะเกมแรกแพ้คือถ้าเล่นครั้งแรกอ่ะมันจะรวม5เกมแรกแล้วพอเราเล่นครบ5เกมเสร็จมันก็จะรวมผลแล้วก็พวก skill play เราอะว่าเราจะได้อยู่ division อะไรนะฮะเหมือนกันกับภาคก่อนแหละเล่น Hardpoint ไปแล้วอยากเจอ Control กับ Search and Destroy บ้างโอ้รอบนี้เบอร์ลิน Control ด้วยรอบนี้เจอคนไม่มี rank ก็หลายคนอยู่นะคือแต่ละ map แบบผมไม่เคยเล่นเลยนะเว้ยเพราะเวลาผมกลับมาบ้านนี่เงี้ยแล้วมาเล่นเนี่ย ก็เข้าแต่ชิปเฮา24/7ทุกครั้งเลยไป โอเครอบนี้เรายึดเนาะ โอเค B ไม่มีใครอยู่สวย โอ้ยตัวเพื่อนเพื่อนเพื่อนหู ตกใจว่าใครเดินผ่าน โอเค โอ้โหไป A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  ได้2ขีดแล้ว โอ้โหข้างๆ สวยสวยสวยเข้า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  โอ้ยโอ้โห contest มาสลับฝั่งนะโอ้แต่รอบที่เราบุกนี้ไม่มีใครมา B เลยนะ โดน เฮ้ย contest เฮ้ยอยู่ เฮ้ยโอ้โหมาอีกตัวโอ้โห stun โอ้โห stun กระเด้งอีกโอ้โห เด้งขอบต้นไม้เอ้ยขอบในกระถางอะ เช็คบนเฮ้ย เข้า โอ้ยโอ้โหอีกตัวนึงโอ้โหโอ้ทีมไว้ตะกี้ หมดเลยรอบนี้1928บ้างดีกว่า โอเค B เคลียร์ B ไม่เคลียร์ B ไม่เคลียร์ เฮ้ยหลังตาย โอเค B ได้ละ เฮ้ยหลัง โอ้โหหลังสองข้างๆอีกหนึ่งโอ้ย A จะได้ละ สวยเพื่อน กำลังเข้าไปช่วยกำลังไปเติม แต่รู้สึกมันไม่ค่อยตึงเท่าโคอ่ะเอาจริงๆเลยนะหรือการเพลงที่มันแตกต่างมันเลยทำให้แบบโคมันดูตึงกว่า rank mode ของ Vanguard อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่ะไป stun ไปก่อน วิ่งหนึ่งสวย เฮ้ยโอ้โหหลังเข้า โอ้โห B ยังไม่ได้ล้าง point เลยนี่หว่าผมไม่ทัน B แน่เลยว่ะแต่ไปตัดไลฟ์มันก่อนดีกว่า โอ้โหแต่ไลฟ์มันกับไลฟ์เราก็ไม่ได้ห่างกันนะ contest อยู่ contest อยู่ โอ้โหไม่ทันตาย เฮ้ยมันเหลือตัวเดียวมันเหลือตัวเดียว โอ้โหไม่ตายเจ็ด one shot เพื่อนสวยเริ่มจับทางได้แล้วเริ่มจับทางได้แล้วโอ้สกอร์ก็ไม่ขี้เหร่เท่าไหร่นะเนี่ยเอาวะมีชนะบ้างแล้วเหลือโหมดเดียวใช่ป่ะที่เรายังไม่ได้เล่นอ่ะไอ้ Search and Destroy อยากวาง bomb บ้างถ้ารอบนี้เจอ Search and Destroy อีก2เกมที่เหลือผมข้ามไปเลยนะตัดไปตอนได้ rank เลยแต่ถ้าเกม3เกม4ยังไม่เจอเดี๋ยวผมตัดไปเกมท้ายแล้วกัน สักทีว่ะ Search and Destroy เกมอันนี้เกมสุดท้ายพอดีเลยมาแชร์ผลประกอบการกันหน่อยดีกว่าเกม3เมื่อกี้เจอ Control ใช่ไหมแพ้แล้วเกม4เจอ Hardpoint แพ้ เกมท้ายแล้ว Search and Destroy ดูดิ rank อยู่ตรงไหนวะ1928คู่ใจลุย เก็บ bomb เองแล้วกันนะ โอเคเพื่อนเก็บ bomb เลย น่าจะไป A กันอะบนทางยาวอ่ะมาสไลด์ไปก่อน ไม่โดนโอเคเพื่อนเอ้าโอ้โห bomb ตก เก็บ bomb ก่อนเพื่อนน่าถึงห้อง bomb แล้ว นี่ไง เฮ้ย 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 snipe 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 โอ้โห โยนมั่วไปก่อน โอเคอุ้ยโอ้โหมีด <laughs> มันจะวิ่งมาฟันอ่ะ คือไอตัวท้ายนี่น่าใช่ snipe ป่ะนี่ไง ผมรู้สึกว่าผมน่าจะแต่งปืนแปลกกว่าชาวบ้านเขาเนี่ย <laughs> ไป อุ้ย snipe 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 โอ้โห อุ้ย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  นี่งั้นวิ่งไปแล้วกัน เอ้าโอ้มันวาง B โอ้โหอ้าวเพื่อน โอ้เพื่อนไม่กอดไอเราก็เดินล่อตัว snipe ตั้งนานเว้ยสุดท้ายตายเพราะเพื่อนยิง มาเก็บบอมรอบนี้ไป B บ้างดีกว่าป่ะ โอเค snipe ไม่มีสวย โดน อ้าวโอ้โหโหหลังเข้า แต่ตัวตะกี้ที่เรายิงอ่ะมันลงน้ำอ่ะนะตัวเดียวเพื่อนตัวเดียวตัวเดียว มันกู้แล้ว พอดีพอดีคือ Search and Destroy ในโหมด rank อ่ะมันจะสลับทีละตาเลยระหว่างฝั่งวางกับฝั่ง ไอ้กันอ่ะแต่ถ้าเป็นใน Public อาจจะแบบไอ้ 2-3 แมตช์สลับกันใช่ปะล่ะ เฮ้ย นี่ไง snipe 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 ตัวท้ายอยู่ไหนอ่ะ หรือ A วะแล้วเราไม่เห็นเป็นไปได้วะ เอ้า โอ้โห โดนมีดปิดก่อนวะตอนนี้ A ดีกว่าปะโอเคทุกคนเห็นพร้อมเพรียงว่าไป A พอไป A กัน4คนเลยไม่มีใครไป B เลย ไปไปไปอุ้ย snipe snipe snipe
Planting the bomb. The bomb is in place.
โอ้ อ้าวโหตะเกียบเหมือนเห็นว่าใช่คนหรือเปล่าแต่ไม่แน่ใจว่ะเนี่ยนะที่มันยืนอยู่ตรงกลางประตูอ่ะโอ้โหใช่ด้วย เฮ้ย 1-1 ว่ะ เฮ้ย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  one shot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  โอ้โห ทันเปล่าวะทัน เพราะมันใช้เวลากู้ไอ้7 วิใช่ป่ะผมรู้สึกว่าเวลาวางอ่ะมันก็วาง7 วิพอๆกันนะเว้ย ถ้าอย่างโควองเนี่ยโควองมันวาง5 วิใช่ป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะวาง5 วิกู้7 วิแต่ Vanguard ผมรู้สึกว่าทั้งวางทั้งกู้อ่ะ7 วิเหมือนกันเลย อุ้ย อะไรวะตะกี้โอ้ยโอ้โหอยู่นี่โอ้โห โอ้ก็ว่าอยู่โอ้โห เออ ไปไวเลยรอบนี้ B เหมือนเดิมนะโอ้แต่ไม่มีใครมากับเราเลยอะมา B กันเถอะเพื่อนโอ้ย stun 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 รอเพื่อนเก็บก่อนแล้วกันไป โอ้โห โอ้ โอ้มันได้ยินเสียงไม้นี่ไงเนี่ยตาย โดนนำแล้วว่ะคือเล่นแรกๆอ่ะมันก็รู้สึกไม่ค่อยตึงหรอกเพราะแบบมันก็คงแบบเกมแรกๆนะที่เราเล่นอ่ะแต่ว่าพอแบบเล่นไปสักพักอ่ะ มันเริ่มตึงมือแล้ว สไลด์ไปหนึ่งกลุ่ม โอ้มี stun มี stun สไลด์ไปหนึ่งกลุ่ม ปึ๊บเช็คไม่มีโอ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดน อุ้ย เฮ้ยโอ้โหมันกระโดดมาเฉย ไปเชื่อมั่นในเออีกรอบหนึ่งเว้ย อ้าวเพื่อนยืนเฉยอ้าวจบเลย อ้าว time out นาน เราเสียเปรียบแล้ว เฮ้ยล่างโอ้โหไม่เห็นโอ้มันเข้าจากข้างหลัง โอ้เกือบแล้วนะตะกี้นะ อุ้ยเอามีดโอ้โหมันดักรอเลยนี่หว่าโอ้แล้วเราเดินผ่านไปได้ไงวะ ก็มุมมันมืดด้วยอ่ะโอ้เหลือคนเดียว จบ สรุปเล่นแรง5รอบแพ้4ชนะ1อนาถจัด แต่แรกแรกก็อย่างนี้แหละเดี๋ยวพอเล่นไปสักพักเดี๋ยวก็เข้ามือเองแหละ เอ้ย Contender เอ้ยเดี๋ยวนะ Contender นี่มัน rank division แรกเลยป่ะนี่ไง division แรกใน Contender ของตอนโควของผมจำได้ว่าเปิดที่ Advanced พอมา Vanguard นี่เป็น Contender เลยเหรอ ถ้า Contender เทียบกันมันก็ได้ไอ้นี่ไงไอ้ Competitor ไอ้ division แรกๆของโคว Ladder Event นี่ไง Placement Bonus 200 โอ้แต่ของโควมัน 250 เนาะ Match Win แล้วก็หักตอนแพ้ 61 เหมือนเดิม โอเค แล้วก็หักคะแนนตอนหนีของโควมันหัก100เนี่ยจำได้แต่ว่าภาคนี้มันหัก 50 เว้ย เฮ้ย นึกว่ามันจะสุดที่ rank 30 เดี๋ยวนะ สุดที่เท่าไหร่วะ อ๋อ สุดที่ 50โห เอาวะเล่นกันให้เบื่อกันไปข้างกัน rank อ่ะ <laughs> มีให้เก็บตั้ง 50 อ่ะ โอ้โหยังเยอะ ก็นี่แหละคือ rank mode นะ โหมด rank ของโควอ เอ้ย Vanguard ดิ ใครที่แบบอยากเล่นตึงๆ ก็เชิญได้ที่โหมด rank แต่คนไทยอ่ะ น้อยคนนะที่เล่น rank จริงๆอ่ะ คือคนไทยส่วนใหญ่นู่นอ่ะ Warzone <laughs> หรือไม่ก็ส่วนใหญ่อาจจะไปกระจุกที่ multi โหมด rank อ่ะส่วนใหญ่ที่จับคู่อ่ะมันจะไปเจอโซนโซน SEA แล้วก็โซนญี่ปุ่นเกาหลี ถ้าไกลอีกนิดนึงก็โซนนิวซีแลนด์กับออสเตรเลียเนาะส่วนถ้าแบบไกลสุดเลยก็นู่นอเมริกาไม่ก็ยุโรปอันนั้นคือ ping แบบ200บวกเลยอเมริกายุโรปอ่ะคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวมาเล่นปืนนิกิต้า AVT กันนะครับมันเป็นปืนที่ fire rate เร็ว เร็วแบบ แทบจะสุดเลยก็ว่าได้นะฮะโอเคเดี๋ยวคลิปนี้นะไปแล้วเจอกันใหม่กันคลิปหน้าครับผม Going Dark.